เนื้อแดดเดียวสูตรทำง่าย ดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่เอาละนี่ก็คือเนื้อในส่วนที่พี่บ่าวจะใช้ทำเนื้อแดดเดียวนะก็จะทำการหั่นแบบนี้เลย ปึ๊บ ปริมาณเนื้อที่พี่บ่าวใช้วันนี้1 กิโล ทีนี้ก็มาหั่นให้เล็กลงไปอีกแบบนี้ หั่นเข้าไป ได้เป็นเส้นๆแบบนี้นะพี่น้องเดี๋ยวพี่บ่าวหั่นส่วนนี้เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไป ในส่วนเนื้อก็หั่นเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ได้ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการหมักพี่บ่าวก็จะใช้ผงหมักเนื้อแดดเดียวสูตรอีซี่1ซองนี้สามารถหมักเนื้อได้2-3 กิโลวันนี้พี่บ่าวใช้เนื้อ1 กิโลนะก็จะใช้ทั้งหมด7ช้อนแบบนี้นะพี่น้อง ก็ตวงไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปใส่น้ำเปล่าลงไป50 ml แล้วก็จะใส่งาขาวลงไป1ช้อน ทีนี้ก็คนส่วนผสมนี้เข้ากันก่อน จากนั้นก็เอาเนื้อลงมา ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็คลุกนะให้เนื้อเนี่ยดูดเอาน้ำส่วนผสมเข้าไป ถ้าพี่น้องทำขายนะ1ซองเนี่ยก็สามารถหมักเนื้อได้2-3 กิโลเลย แต่ถ้าจะทำกินแบบไม่เยอะเนื้อสัก250 กรัมนะ ก็ใส่ผงหมักแค่2ช้อน เนื้อก็ดูดเอาน้ำเข้าไปหมดเลยพี่บ่าวก็จะหมักแบบนี้ไว้สักครึ่งชั่วโมง ทีนี้ก็เตรียมตากก็เนื้อของเรามาเรียงไว้เลย พี่บ่าวก็จัดลงตะแกรงสำหรับตากเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทีนี้ก็เอาผ้าขาวทำแบบง่ายๆนะพี่น้องถ้าหากว่าพี่น้องทำขายก็อาจจะใช้ตะแกรงที่เป็นชั้นๆพี่บ่าวก็จะเอาหนีบไว้แบบนี้ ป้องกันแมลง เสร็จเรียบร้อยก็ไปตากได้ ก็มาตากแดดไว้ ถ้าหากว่าแดดแรงๆจัดแบบนี้นะก็ใช้เวลา1 ชั่วโมงแล้วก็มากลับด้านพี่บ่าวก็ตากไปประมาณ1 ชั่วโมงนะ ด้านบนก็เริ่มแห้งแบบนี้ ก็มากลับด้าน ก็ไม่มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากแล้วในส่วนนี้กลับด้านแล้วก็เอาไปตากอีก1 ชั่วโมง ถ้าแดดดีๆนะพี่น้อง พี่บ่าวก็กลับด้านแล้วก็ตากไปรวมเวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะ พี่น้องไม่ต้องตากจนแบบว่ามันแห้งจนเกินไปนะพี่น้องนะ เอาประมาณนี้ก็พอนะเอาละเดี๋ยวพี่บ่าวทอดให้ดูพอน้ำมันร้อนนะก็เนื้อลงไปทอดได้เลย ในการทอดเนื้อแดดเดียวหรือว่าหมูแดดเดียวเนี่ยสำคัญเลยพี่น้องไฟเนี่ยต้องปรับลงมาเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะให้เนื้อแดดเดียวของเราค่อยๆสุกขึ้นมาตีจะได้น่ากิน ก็ใช้เวลาไม่นานนะพี่น้องในการทอดตอนนี้ผ่านไปประมาณ5 นาทีนะก็เริ่มเหลืองแบบนี้แล้ว เกือบจะใช้ได้แล้ว ดูความน่ากิน นี่ย่อก็ประมาณนี้บอกว่าใช้ได้แล้วนะทอดนานไปจะแข็งนะพี่น้อง ดู มันของเนื้อน่าจะออกเหลืองน่ากินมากเสด็จน้ำมันไว้ ดูพี่น้องสีสันนี่ย่อ เนื้อแดดเดียวก็ต้องกินกับข้าวเหนียว ก็ได้หน้าตาน่ากินมากพี่น้องดู ดู แล้วการหั่นที่แบบว่าลายขวางเนื้อนะ ก็สามารถที่จะดึงแบบนี้ออกได้เลย จัดไป ใส่เนื้อมา ข้าวเหนียวนะ ต้องกินกับมือพี่น้อง จัดแบบนี้เลย คำเยอะๆไอ้ย่า จัดไป เรียกว่าอร่อยลงตัวแบบไม่ต้องง้อน้ำจิ้มเลยพี่น้องสำหรับพี่น้องที่สนใจผงหมักเนื้อแดดเดียวสูตรอีซี่สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Easy Food Thailand บอกว่าดูจากเพจพี่บ่าวเขาจะมีส่วนลดให้ นอกจากนั้นช่องทางอื่นๆ ดูได้จากลิงก์ในคอมเมนต์พี่บ่าวจะใส่ไว้ให้และสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง